สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎ หรือลัคนากรกฎสามารถดูประกอบกันได้นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงภาพรวมการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวกรกฎค่ะ พลังงานใบที่หนึ่งนะคะท่านได้ไพ่สองดาบค่ะ ใบที่สองค่ะได้ไพ่สี่ไม้เท้า ใบที่สามนะคะได้ไพ่เดอะมูน ใบที่สี่ค่ะท่านได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะใบที่ห้า ได้ไพ่สามถ้วยค่ะ ใบที่หกค่ะได้ไพ่สองถ้วยนะคะ ใบที่เจ็ดค่ะได้ไพ่เดอะสตาร์ ใบที่แปดค่ะได้ไพ่เดอะเวิลด์ ใบที่เก้าค่ะได้ไพ่สิบดาบ ใบที่สิบค่ะได้ไพ่อัศวินถ้วยค่ะ อย่างน้อยใบสรุปก็ออกมาดีนะคะได้ไพ่อัศวินถ้วย ในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะอาจารย์ขอพูดทีละ เรื่องนะคะประเด็นแรกขอพูดในเรื่องของงานก่อนนะคะ อ่าไพ่งานของท่านนะคะขยายตัวท่านด้วยนะคะก็คือห้าไม้เท้ากับ สี่ไม้เท้านะคะและไพ่ตัวตนเนี่ยเป็นไพ่พลังงานสองดาบเนี่ย ความหมายคำว่าสองดาบนะคะ อาจจะมองถึงความลังเลใจ นะคะช่วงนี้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็ได้ท่านรู้สึกเครียด นะคะไพ่ข้างบนเป็นไพ่เดอะมูนเครียดและกดดันตัวเองด้วยตอนนี้ว่าเรื่องงานที่ทำอยู่มัน มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะมันรู้สึกขัดแย้งกับใครหลายๆคนโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงาน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความร่วมมือกันหรือแม้กระทั่งในแง่ของความอึดอัดในเรื่องของความรับผิดชอบก็ได้นะคะหลายๆอย่างมันไม่ได้ดั่งใจท่านแล้วตอนนี้กับการที่จะอยู่ตรงนี้อีกต่อไป นะคะหลายๆท่านก็จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะตอนนี้จึงมีความคิดนะคะในตำแหน่งจิตใจของท่านเป็นไพ่พลังงานสิบดาบนะคะมีความรู้สึกว่าท่านอยากที่จะ ลาออกหรือมูฟออกไปแล้วอัศวินถ้วยนะคะมีความคิดแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะไพ่สตาร์ก็เลยแปลว่าการเทหรือถ้าเรื่องงานก็คือการมูฟการยกย้ายนั่นแหละค่ะ มีโอกาสสูงที่ท่านจะเปลี่ยนงานนะคะ อ่า บางท่านก็อาจจะเปลี่ยนอยู่ในช่วง ปลายปลายเดือนอ่ามีนาคมนี้หรือบางท่านก็ มีเกณฑ์เปลี่ยนตั้งแต่ต้น ต้นเดือนก็มีอะค่ะมีสองช่วง มีช่วงตั้งแต่เดือน อ่าต้นเดือนก็ประมาณวันที่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยก็มีละบางท่านก็เปลี่ยนปลายเดือนนะคะในเรื่องของงาน สำหรับท่านที่มีปัญหาเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะใครที่มี ความเป็นอยู่ที่ดีในเรื่องของการงานแล้วก็ควรที่จะทำต่อไปแต่ถ้าใครมีปัญหาเหมือนที่ไพ่ขึ้นมาก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้โดยเฉพาะบางท่านอาจจะอยากไปทำงานต่างประเทศก็ยังมีหรืออยากที่จะผันตัวเองไปทำงานกับบริษัทที่เป็นเจ้านายเป็นต่างชาติเพราะมองถึงสวัสดิการนะความสวัสดิการก็คือไพ่สามถ้วยนี่แหละความสุขความมั่นคงสี่ไม้เท้าก็ไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่ท่านคิดอยู่นะอันนี้คือประเด็นเรื่องงานค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินบ้างนะคะในตำแหน่งการเงินเนี่ยจะมองว่าจริงๆพบกระดุมพระก็คือไพ่เดอะมูนแสดงว่าการเงินของท่านยังเป็นช่วงเงินหมุน เข้าซ้ายออกออกขวาแต่ก็ยังมีราย รายรับเข้ามาตลอดนะคะเพียงแค่มันเหมือนหมุนเหมือนเอาไปลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมอยู่ตอนนี้ก็ได้ อาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแต่ท่านทำเสริมหรือท่านไปทำ ธุรกิจอะไรบางอย่างจะเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับของกินหรือเสื้อผ้าก็ได้นะคะไพ่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นนี้อยู่มันก็เลยเหมือนเงินยังหมุนเข้าหมุนออก แต่มันก็ยังเป็นเงินการเงินที่ยังเหมือนกับหมุนไปได้และ สะดวกอยู่นะคะอาจารย์มองก็ยังสะดวกอยู่แค่ แค่ท่านอาจจะเครียดในแง่ของการที่จะสร้างตัวเองให้มั่นคงแบบ แบบรวดเร็วกว่านี้คือเป้าหมายอาจจะอยากที่จะมีบ้านมีรถบางท่านเนาะที่ที่ยังไม่มีก็อยากมีแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ยังคิดอยากจะขยับขยายมีเพิ่มขึ้น อ่าก็เป็นเรื่องของ เรื่องที่จะต้องคิดในเรื่องของการใช้จ่ายหรือเรื่องของการวางแผนในเรื่องเงินนะคะอาจารย์มองประมาณนั้น แต่ท่านก็เอาตัวรอดได้สำหรับกรกฎนะคะในเรื่องการเงินนะคะส่วนในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์กรณีใครที่มี คนรักอยู่แล้วนะคะอาจจะมีเกณฑ์ไม่เข้าใจกันบ้าง นะมีความรู้สึก เออ คือยังไงล่ะคือบางคนเนี่ยเหมือน เหมือนตัดจบกันแล้วด้วยซ้ำนะมีสิบดาบเนี่ย เหมือนบอกเลิกเหมือนเทกันไปไพ่สตาร์นะแต่แล้วพอจบ จบไปจากกันจริงๆแล้ว มันกลับทำให้มีความรู้สึกชีวิตขาดอะไรไปสักอย่างไหมคะมีความรู้สึกโหยหามีความรู้สึกคิดถึง มีความรู้สึกที่อยากจะง้อเขาแต่ก็ยังไม่กล้าอยู่ก็ได้นะอาจารย์มองเนี่ยอยากที่จะบอกว่า ฉันอยู่อย่างไม่มีคุณไม่ได้ผมอยู่แบบไม่มีคุณไม่ได้ มันน่าจะเป็นภาวะอาการแบบนั้นอยู่นะคะในเรื่องของความรักจริงๆแล้วอาจารย์มองเลยนะคะว่า ถ้าคุณมีแบบนี้อยู่คุณก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบว่า เออเขาเรียกว่า อืมต้องรอให้เขา มาง้อเราอย่างเดียวที่จริงเรา คุยไปทักไปเนี่ยหมายเลขสองดาบนี่คือข้อมูลคือการเจรจาอยู่แล้วนะอัศวินถ้วยอยู่ตำแหน่งสรุปมีสองถ้วยมีสามถ้วยอยู่เนี่ยเดี๋ยวคุณก็ปรับ เข้าความเข้าใจกันได้แล้วก็กลับมาดีเหมือนเดิมได้เพราะฉะนั้น ถ้ารอเวลาที่จะให้มันเกิดขึ้นเองหรือรอเวลาให้เขาแบบ เอ่อกลับมาหาเราเองมันจะใช้เวลาแต่ถ้าคุณทักไปก่อนคุยไปก่อนอาจารย์มองว่า ยังไงต้นเดือนนี้คุณก็ ต้นเดือนมีนาคุณก็น่าจะมีความสุขได้แล้ว แต่ถ้าคุณปล่อยไปก็ช้าล่ะค่ะกว่าที่จะสมหวัง แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันขาดนะมีปัญหาอะไรก็ยังกลับมาไพ่ตำแหน่งสรุปยังเป็นอัศวินถ้วยเขาก็ยังถือความรักกลับมาให้คุณอยู่ดีนะคะ ส่วนถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ คนโสดนะคะในเดือนมีนาคมชีวิตรักคุณจะเป็นยังไงไพ่ออกมาหวานเลยนะคะไพ่ Lover ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ พระสังฆราช ราชินีไม้ The Magician แปดเหรียญสำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าคุณจะเจอคนรักเพราะเรื่องงานนี้แหละ นะคะมีเกณฑ์บางท่านกำลังจะเปลี่ยนงานไปทำงานที่ใหม่ก็เจอคนรักในที่ตรงนั้นเลยก็มีนะคะ มีเกณฑ์มีใครดีๆเข้ามามีความมั่นคงในเรื่องของความรัก เป็นความรักที่ เขาเรียกว่า คบกันเปิดเผยเลยอะนะคะ มีความเข้าใจกันมากๆเลยนะคะไพ่ Lover เนี่ย นะคะอัศวิน โทษทีค่ะราชินี ราชินีไม้เนี่ยนะคะหรือแปดเหรียญเนี่ย The Magic เขาคนนี้น่าจะ เอ่อเป็นคนที่มีความสามารถนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคนนี้ก็เก่งหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็เก่ง มีความสามารถหลากหลายก็ได้ The Magician ทำอะไรได้หลายอย่างทำงานสองสามอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีความมั่นคงมากๆในเรื่องหน้าที่การงานไม่ว่าเขาจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ทำงานบริษัทเขาก็อยู่ตำแหน่งใหญ่นะคะแล้วก็มีความรักให้คุณมากมายนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดจะมีความสุขในเรื่องของรักใหม่ๆไม่ว่าคุณจะเจอชาวราศีเมถุนก็ได้ อ่าชาวธาตุไฟก็ได้ก็มีหลายธาตุหรือแม้กระทั่งชาวราศีพฤษภก็ได้อะไรอย่างเงี้ยธาตุดินก็มีนะคะก็โอเคเป็นความรักที่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูพลังงานเลขโชคลาภกันนะคะ อ่าได้เลขสามแปดนะคะ สี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะเป็นพลังงานเลขโชคลาภสำหรับกรกฎนะคะเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ